ก็อย่างนี้แหละ เพื่อนๆที่ติดตามผลงานอุดดี้มา ก็จะเห็นว่าผมจะปล่อยคลิปเทคนิคสำหรับมือใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการตีเบ็ดซึ่งตอนนี้เนี่ย วันนี้ผมมาเช็คหมาย ซึ่งหมายเป็นเขาเรียกหลังชอทวีอยู่ที่ขอนแก่น หมายวันนี้ไม่ค่อย work ครับ เพราะว่าน้ำน้ำมันเดินน้ำไหล ซึ่งต้องต้องรออีกสักระยะหนึ่งครับ แต่ถามว่าข้างในมีไหมมีครับ แต่มันก็คือเป็นอารมณ์ของการตีตกปลาช่อนด้านใน เพื่อนๆหลายคนจะสังเกตว่าสไตล์ของอุ๊ดดี้ลัวเนี่ยคือส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมจะตกชะโดซะเป็นหลัก แล้วก็ชอบตีบนเรือ ทีนี้สังเกตว่าผมตีบนเรือเนี่ย ผมจะ ผมจะใส่เสื้อผ้าที่เบาสบาย อารมณ์คือเปียกแล้วแห้งง่าย แล้วก็ไม่ดูดอย่างนี้นะครับ เป็นกางเกงแฟชั่น กางเกง outdoor กางเกงเล กางเกงวอร์ม พวกนี้ก็ได้ครับ กางเกงผ้าร่ม แต่คนคนตีปลาบนเรือส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใช้ก็คือกางเกงยีน เพราะว่ามันจะมันจะหนีบ มันจะรัดตัวเวลาที่เปียกน้ำ อันตรายครับ แต่ถ้าสมมุติว่าจำเป็นจริงๆที่จะต้องใส่กางเกงยีนลงเรือก็ให้ save ร่างกายเรื่องของเสื้อชูชีพ ปลอดภัยครับ เพราะว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุมาเนี่ย จมน้ำสี่นาทีครับ สี่นาที เกินนั้นแล้วเนี่ย สมองเรากระทบกระเทือนแล้วครับ ได้รับความเสียหายแล้ว คุณอาจจะฟื้นมาเป็นเป็นอีกคนหนึ่ง ขอให้ตกปลาด้วยความสนุกครับ แล้วก็ความปลอดภัยของของของตัวเอง ยังไงฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วผมมีโอกาสจะหาทริคมาให้เพื่อนได้สนุกกันครับ ขอบคุณครับ